วันนี้ก็วันที่ 26 พฤษภาคมนะเวลาประมาณ 8 โมงก็มาอัปเดตตลาดต่างประเทศกัน แล้วก็มาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกเลยเนอะก็คือ BTC USDT ตามที่เคยคุยกันไว้เนอะว่า BTC USDT เนี่ยหากเขายืนเหนือบริเวณ 105,170 จุดได้เนี่ยเขามีโอกาสลุ้นไปต่อได้ ซึ่งตอนนี้BTC USDT นะตอนนี้เขาอยู่แถวบริเวณ 109,428 จุดนะ ซึ่งตอนนี้เขามาชนตรงบริเวณแนวต้านของเขานั่นเองนะ คือบริเวณ 109,614 นั่นเอง คือ BTC USDT จะสามารถไปต่อได้ก็ต่อเมื่อเขาสามารถยืนเหนือ 109,600 ได้นั่นเองนะ หากยังไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือได้เนี่ยเขาก็มีโอกาสพักลงมา แต่หากบริเวณ 109,670 จุดเขายืนได้ ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณ 112,000 โดยประมาณนั่นเองนะ หากใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น Ethereum นะ Ethereum ก็คือ ETHUSDT ตอนนี้เขาอยู่ที่บริเวณ 2,562 นั่นเอง ซึ่ง Ethereum ก็คือ ETHUSDT เนี่ยเขาจะไปต่อได้ก็ต่อเมื่อยืนเหนือบริเวณ 2,504 จุดได้นั่นเองนะ แต่หากบริเวณ 2,504 จุดเนี่ยยืนไม่ได้ก็อาจจะย่อลงมาแถวบริเวณ 2,360 จุดนั่นเอง ซึ่ง Ethereum เนี่ยตอนนี้แนวต้านสำคัญของเขาก็คืออยู่แถวแถวบริเวณ 2,736 นั่นเอง หากตรงบริเวณนี้เขาสามารถยืนได้เนี่ยเขาถึงจะมีโอกาสไปต่อได้ แต่หากบริเวณ 2,736 ยังยืนไม่ได้ก็ยังไปต่อไม่ได้นั่นเองนะ หากเพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับอันนี้คือกราฟของ ADA Cardano นั่นเองนะ ก็คือ ADA USDT หลายๆคนเขาเรียกว่าเหรียญ Cardano เนอะเหรียญ Cardano ตอนนี้เขาอยู่แถวบริเวณ 0.76 โดยประมาณเนอะตอนนี้แนวต้านสำคัญของเขาก็คืออยู่ตรงบริเวณ 0.81 นั่นเองนะ หากบริเวณ 0.81 เขาสามารถยืนได้ก็มีโอกาสไปต่อบริเวณ 0.86 โดยประมาณนะ แต่หากบริเวณ 0.75 เนี่ยเขาไม่สามารถยืนได้เขาก็มีโอกาสย่อลงมาแถว 0.72 นะ เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็นหลักกราฟนี้คือกราฟของทองคำโคเมกนั่นเองนะ ตามที่เคยคุยกันไปว่าหากบริเวณ 3,200 เนี่ยเขายืนได้เนี่ยเขามีโอกาส rebound ต่อได้ ซึ่งตอนนี้เขา rebound มาตรงบริเวณ 3,338 แล้วนะ ก็เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะ คือจุดเฝ้าระวังของทองคำตอนนี้ก็คือแถวบริเวณ 3,300 โดยประมาณนะ หากบริเวณ 3,300 ยืนไม่ได้อาจจะย่อมา 3,200 แต่หากบริเวณ 3,300 ยืนได้ก็มีโอกาสไปทดสอบบริเวณ 3,400 ได้เช่นกัน หากเพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนกราฟนี้ก็เป็นของน้ำมัน WTI นั่นเองจ้า น้ำมัน WTI ตอนนี้ก็คืออยู่ตรงบริเวณ 77 โดยประมาณนะ ซึ่งตอนนี้แนวต้านของกราฟน้ำมัน WTI ก็คืออยู่แถวบริเวณ 62.68 นั่นเอง หากบริเวณ 62.68 ยืนได้ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 63-64 ได้ แต่หากบริเวณ 62.68 ยังยืนไม่ได้เนี่ยเขาก็มีโอกาสย่อลงมาตรงบริเวณ 61 จนถึง 60 ได้เช่นกันนะ เพื่อนๆมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วน SET Index บ้านเราตอนนี้ก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาลงมาปิดบริเวณ 1,176 นะ ซึ่งเป็นจุดเฝ้าระวังแล้วนะ ซึ่งบริเวณเนี่ย 1176 เนี่ยไม่ควรหลุดแล้วนะ หากเขาหลุดเขาอาจจะย่อลงมาแถวบริเวณ 1150 ถึง 1120 ได้เช่นกัน แต่หากบริเวณ 1176 ยืนได้เขาก็มีโอกาส rebound ขึ้นไปทดสอบ 1,200 ถึง 1,220 จุดได้เช่นกัน ตอนนี้หากเพื่อนๆมี SET Index อยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลกับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย